วันนี้มาพบกับ Vueroid Zero กับ Kia EV ไฟว์ สปีชีส์ตรงกัน กล้องก็เกาหลี รถก็เกาหลี ส่วนคนเป็นคนไทย สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ Kia EV ไฟว์ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็น บี อี วี นั่นแหละ แล้วเขาเลือกกล้องติดรถยนต์แบรนด์เกาหลี คือแบรนด์ Vueroid นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Zero นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ฟังก์ชันเป็นรุ่นท็อปของกล้องรุ่นอื่นๆ ลูกค้า Kia EV ไฟว์ คันนี้นะครับ เลือกกล้อง Vueroid Zero นะครับ เป็นกล้องเกาหลี ยี่ห้อ Vueroid นะครับ รุ่น Zero กล้องหน้าจะให้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี กล้องหลังก็เป็น Full เอช ดี เช่นเดียวกันนะครับ แต่เซ็นเซอร์กล้องหน้าเป็นเซ็นเซอร์ Sony นะ ก็จะให้ความละเอียดที่คมชัดมากกว่าปกตินะครับ ส่วนคันนี้นะครับ อยากติดตั้งกล้องที่มีระบบบันทึกตอนจอดด้วยนะครับ ซึ่งไม่อยากให้เสียความเป็นตัวตนของกล้องเกาหลี ก็เลยต้องเลือกใช้อุปกรณ์เสริมเป็นปลั๊กแบบ OBD2 นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังและใช้ปลั๊กแบบ OBD2 เป็นออปชันด้วย ตอนนี้แหละรถจะทำการบันทึกตอนจอดรถได้ด้วย โดยที่เราไม่มีการไปดัดแปลงระบบใดๆของตัวรถ แค่เสียบปลั๊กเก็บสาย กล้องก็ทำงานตามระบบที่ต้องการแล้วนะครับ ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับ ป้ายยานิดนึง กล้อง Vueroid Zero ตัวนี้นะครับ กล้องหน้าจะให้ความละเอียดเป็น Full เอช ดี แต่ใช้เซ็นเซอร์ Sony Starvis เลยนะ ส่วนกล้องหลังก็เป็น Full เอช ดี เช่นเดียวกันนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังทำงานพร้อมกันนะครับ มีระบบ Night Vision แล้วก็ เอช ดี อาร์ มันจะปรับและชดเชยแสงโดยอัตโนมัติ เมื่อเราใช้งานเข้าสู่พื้นที่แสงน้อยนะครับ ระบบ G Sensor ระบบล็อกวิดีโอมาครบครันนะครับ บันทึกเสียงในห้องโดยสาร Format Memory อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชันรองรับการเชื่อมต่อกล้องผ่านสมาร์ทโฟนสำหรับการดึงข้อมูลดึงวิดีโอออกมาโดยที่เราไม่ต้องถอด Memory นะครับ อ่า โม้เยอะเกินไป ตอนนี้เราติดตั้งตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าจะติดอยู่ที่ฝาครอบ เอ แดช สีดำ เพื่อให้กล้องอยู่ในตำแหน่งที่ซ่อนนะครับ เวลาที่เราใช้งานรถเราก็จะได้ไม่ต้องไปพะวงดูหรือเสียสมาธิกับตัวกล้องติดรถยนต์ที่มีไฟกระพริบอยู่ ตำแหน่งเมื่อติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยมันทำให้บันทึกได้สมดุล แล้วก็สามารถปรับมุมมองได้อย่างง่ายดายนะครับ รวมถึงด้านหน้ากระจกเวลาที่เราขับรถ เราจะไม่รู้สึกว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งแปลกปลอมมาติดอยู่ดูแล้วเกะกะ อันนี้จะดูเรียบเนียนไปกับตัวรถเลยนะครับ ส่วนสายเราก็ลอดขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เก็บลงด้านข้างแบบที่ผมกำลังเก็บอยู่ตอนนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าคันนี้เขาใช้ออปชันก็คือใช้ปลั๊กแบบ OBD2 นะครับ ตัวปลั๊กก็จะเป็นแบรนด์ของ iroad นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์เกาหลีเช่นเดียวกันนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้ ปลั๊กจะส่งสัญญาณการ จอดรถมาที่ตัวกล้องนะครับ ว่ากล้องว่ารถดับเครื่องแล้ว กล้องก็จะเข้าสู่ Parking Mode นะครับ ทีนี้ ตอนนี้เราดำเนินการมาถึงตัวสายกล้องหน้าด้านล่างแล้ว เราก็จะต้องเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเดินสายที่เหลือทั้งหมดไปยังกล้องหลังนะครับ การติดตั้งหน้าร้านนะครับ ถ้าลูกค้าเลือกกล้องในกลุ่มของกล้องเกาหลี ตอนนี้ทางร้านจะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับคนที่ติดตั้งกล้องเกาหลีหน้าร้านเท่านั้นนะครับ ก็จะได้รับการติดตั้งฟรีนะครับ เสียแค่ส่วนของค่ากล้องเท่านั้น ติดตั้งฟรีเลย กล้องเกาหลีมาติดครั้งเดียวจบ memory เขาก็แถม งานติดตั้งหน้าร้านผมโปรโมชั่นให้ฟรีด้วย และกล้องเกาหลีนะครับ ตัวนี้ Vueroid ประกันศูนย์ไทย สอง ปี ถ้ามีปัญหาไปที่ศูนย์ ศูนย์จะดำเนินการแก้ไขและเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับ Vueroid รุ่น Zero นะครับ ตัวนี้แถม memory สามสิบสอง กิก เราสามารถซื้อ memory เปลี่ยนหรือเพิ่มได้นะครับ กล้องมีระบบบันทึกตอนจอดทั้งหมดนะครับ ระบบบันทึกตอนจอดของกล้องเกาหลีจะเหนือกว่ากล้องทั่วไปตรงที่ว่าเขามีระบบจับความเคลื่อนไหว ไม่ต้องวิ่งมากระแทก กล้องมันก็ record แล้วนะครับ แล้วก็มีระบบจับแรงกระแทก ระบบบันทึกแบบ Time Lapse ถ้าเราต้องการใช้งานให้มันถ่ายภาพตลอดเวลา แล้วมาเรียงต่อกันเป็นวิดีโอแบบ Time Lapse ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ งานติดตั้งนะครับของทางร้านเป็นงานติดตั้งแบบมาตรฐานนะครับ มีการเก็บสายร้อยสายเข้าช่องต่างๆนะครับ จุดไหนที่ใส่ท่ออ่อนได้ ก็จะใส่ท่ออ่อนแล้วก็พันเทปห้าให้นะครับ เพื่อประโยชน์ในการใช้งาน กล้องติดรถยนต์ของลูกค้าเองนะครับ ทั้งในส่วนของกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ นี่ตัวนี้ติดตั้งกล้องหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในขั้นตอนการเก็บสายนะครับ เพื่อไม่ให้สายมันเคาะกับตัวถัง แล้วก็ไม่ให้สายหลุดลุ่ยลงมาขณะที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ Vueroid Zero นะครับ กล้องหน้า Full เอช ดี Sensor Sony เป็น Starvis นะครับ กล้องหลัง Full เอช ดี เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งกล้องติดรถยนต์เสร็จแล้วนะครับ คันนี้คือ Kia อี วี ไฟว์ นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ การติดตั้งใช้ปลั๊กแบบ โอ บี ดี ทู ไม่มีการไป ขยับหรือยุ่งกับระบบ สายไฟใดๆของตัวรถนะครับ ดังนั้น การใช้งานเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ เบอร์อยู่ท้ายคลิปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ